เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผือ สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ วันนี้เรามาฟังเรื่องลิลิตพระลอกันค่ะ ลิลิตพระลอเป็นเรื่องราวความรักของพระลอกับพระเพื่อนพระแพง พี่น้องสองสาวในเรื่อง ที่เพียงแต่ได้ยินบทเพลงชมโฉมของพระเอก ก็หลงไหลจนพาตัวเองและพระเอกไปสู่โศกนาฏกรรม กลายเป็นเหยื่อล้างแค้นโดยไม่รู้ตัว ด้วยมีปูมหลังคือความขัดแย้งระหว่างสองตระกูลของฝ่ายชายและฝ่ายหญิง เกิดเป็นรักต้องห้าม ท่ามกลางเพลิงแค้น แต่ด้วยความปรารถนาอันรุนแรงของพระนางทำให้พวกเขามีห้วงเวลาที่ได้เสพสมอารมณ์หมายก่อนจะจบลงด้วยความตาย เราไปฟังเรื่องราวของพระลอกันนะคะ กล่าวกันว่าณดินแดนล้านนา มีอาณาจักรใหญ่อยู่สองแห่งที่เป็นปรปักษ์ต่อกัน คือเมืองสวงที่มีท้าวแมนสวงเป็นเจ้าผู้ครองนคร มีชายาคือนางบุญเหลือ มีโอรสคือพระลอ ส่วนอีกแห่งคือเมืองสองที่มีท้าวพิมพิสาปกครอง มีโอรสคือท้าวพิชัยพิษณุกร มีชายาคือนางดาราวดี มีพระธิดาสององค์คือพระเพื่อนพระแพง ครั้งหนึ่งท้าวแมนสวงยกทัพไปตีเมืองสอง และได้สังหารท้าวพิมพิสาครจนสิ้นชีพ ท้าวพิชัยพิษณุกรผู้เป็นโอรสจึงนำพระศพพระบิดาเข้าเมืองและปิดประตูเมืองจนรักษาเมืองสองไว้ได้ ส่วนท้าวแมนสวงพิจารณาแล้วเห็นว่าคงตีเมืองสองไม่สำเร็จจึงยกทัพกลับไป ส่วนเมืองสองก็อัญเชิญท้าวพิชัยพิษณุกรขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดา แล้วส่งพระเพื่อนพระแพงไปอยู่กับย่า ผู้เป็นมเหสีม่ายของท้าวพิมพิสาครพระบิดา ส่วนท้าวแมนสวงเมื่อเสด็จกลับเมืองก็ได้ไปสู่ขอ พระนางรัศนวดีผู้ทรงพระสิริโฉมให้แก่พระลอ ครั้นท้าวแมนสวงสิ้นพระชนม์พระลอก็ได้ขึ้นของราชสมบัติแทน พระลอนั้นมิใช่แค่มีเมียสวย ตัวพระองค์เองก็ได้ชื่อว่าเป็นชายหนุ่มรูปงาม จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ความหล่อเหลาของพระลอถูกพ่อค้าวานิชบอกเล่ากันปากต่อปาก เรียกว่าพอไปค้าขายที่ไหนก็ชมโฉมกษัตริย์ผู้นี้ไปด้วย จนในที่สุดคำร่ำลือก็ไปถึงหูของพระเพื่อนพระแพง พระธิดาสองสาวแห่งเมืองสอง ซึ่งพอได้ยินคำเล่าลือถึงรูปโฉมของพระลอ ก็ตกหลุมรักจนเกิดอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร้อนถึงนางรื่นนางโรยพระพี่เลี้ยงที่เห็นผิดสังเกต ก็ถามไถ่จนได้ใจความ ด้วยความสงสารจึงคิดออกอุบายเพื่อช่วยเหลือให้ทั้งสอง ได้ครองคู่กับพระลอสมความปรารถนา โดยชั้นแรกให้คนปลอมตัวเป็นพ่อค้า เที่ยวร้องชมความงามของสองพระธิดา จนพระลอได้รับทราบและให้หาผู้ขับร้องมาร้องให้ฟัง ด้วยคำบรรยายที่เลิศเลอ พระองค์ก็ชักจะมีจิตหวั่นไหวขึ้นมาบ้าง ชั้นต่อมาสองพี่น้องก็ให้ไปหาแม่มดหมอเสน่ห์ที่จะผูกจิตใจให้พระลอตามมาที่เมืองสอง แต่ไม่มีแม่หมอคนใดกล้าทำ เพราะเห็นว่าตนไม่มีความสามารถพอ อีกทั้งเคยทำแต่กับสามัญชนเท่านั้น จนในที่สุดมีคนแนะนำให้ไปหาปู่เจ้าสมิงพราย สองพี่เลี้ยงจึงไปอ้อนวอนให้ปู่เจ้าช่วยพระธิดา เมื่อปู่เจ้าเล็งญาณดูก็รู้ว่าทั้งสามต่างมีบุพเพสันนิวาสและวิบากกรรมร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนจึงยอมรับปากช่วยเหลือ โดยครั้งแรกได้ใช้อาคมเขียนรูปทั้งสามอยู่บนลูกกลม ลงยันต์กำกับแล้วแขวนขึ้นไปบนยอดต้นยางใหญ่ เมื่อลูกกลมต้องลม พระหทัยของพระลอก็สั่นไหวด้วยความลุ่มหลง อยากไปหาแต่พระเพื่อนพระแพง แต่พระนางบุญเหลือพระมารดาก็ให้หมออาคมมาแก้ได้ ครั้งที่สองปู่เจ้าจึงทำซ้ำโดยใช้ธงสามชาย ลงอาคมปักยอดตะเคียนใหญ่ ทำให้พระลอคลั่งรักขึ้นมาอีก ทางเมืองสวงได้เชิญหมอสิทธิชัยมาช่วยจึงสามารถแก้อาคมได้ นอกจากนี้หมอสิทธิชัยยังได้สร้างกองทัพไสยศาสตร์เป็นเกราะป้องกันพระลอไว้ด้วย ดังนั้นปู่เจ้าสมิงพรายจึงได้สร้างกองทัพไสยศาสตร์เมืองสองไปต่อสู้ จนได้รับชัยชนะกลับมา จากนั้นก็เสกสลาเหินหรือหมากบินให้ปะปนไปในพานหมาก พระลอก็หยิบเข้าไปเสวยโดยไม่รู้ตัว อาการถูกเสน่ห์ก็กำเริบหนักขึ้นมาอีก จนสุดที่หมอสุทธิชัยจะช่วยได้ พระลอทรงกลัดกลุ้มทุรนทุราย จะเสด็จไปหาพระเพื่อนพระแพงให้ได้ พระชนนีและพระมเหสีอ้อนวอนห้ามปรามอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดก็ต้องจำยอมให้เสด็จไป พระลอจึงยกพลออกจากเมืองสวง ครั้นถึงชายแดนก็ให้กองทัพกลับไป เหลือไว้แต่เพียงคนสนิท100 คน และพระพี่เลี้ยงคือนายแก้วนายขวัญที่ติดตามไปด้วยเท่านั้น ครั้นมาถึงแม่น้ำกาหลง ด้วยความว้าวุ่นพระทัยจึงได้ลองเสี่ยงทายดู ปรากฏว่าน้ำไหลวนเป็นสีเลือด อันบ่งบอกถึงลางร้าย แม้จะรู้สึกหดหู่พระทัยและคิดกลับ แต่ด้วยฤทธิ์อาคมทำให้พระองค์ไม่สามารถหักห้ามพระทัยที่อยากจะเจอสองพระธิดาได้ จึงยังคงมุ่งหน้าต่อไป ในขณะนั้นปู่เจ้าได้ส่งไก่ผีสิงมาหลอกล่อ พระลอเห็นไก่ที่สวยงามจึงอยากได้และไล่ตามไปจนเข้าไปถึงเมืองสอง พระลอได้ปลอมเป็นพราหมณ์ชื่อสีเกต และให้พี่เลี้ยงปลอมเป็นชาวบ้าน ชื่อนายลักษ์กับนายราม ด้วยการชักนำของนางรื่นนางโรย พระลอก็ได้พบกับพระเพื่อนพระแพงเป็นครั้งแรกที่สวนหลวง จากนั้นก็พากันหลบซ่อนอยู่ในที่ประทับของพระเพื่อนพระแพง และได้นางทั้งสองเป็นชายา ส่วนพระพี่เลี้ยงก็จับคู่กันเองเช่นกัน ในที่สุดท้าวพิชัยพิษณุกรจับได้ตอนแรกก็คงกริ้ว แต่เมื่อพิจารณาดูถึงศักดิ์ฐานะหน้าตาของพระลอ รวมถึงผลดีของการเป็นทองแผ่นเดียวกันของทั้งสองเมืองแล้ว จึงคิดจะจัดพิธีอภิเษกสมรสให้ ทำให้ทั้งสามต่างยินดีเป็นอันมาก ครั้นความรู้ถึงเจ้าย่า พระนางกลับแค้นเคืองเป็นอย่างยิ่ง และต้องการให้ท้าวพิชัยพิษณุกรสังหารพระลอ ด้วยต้องการล้างแค้นให้ท้าวพิมพิสาครพระสวามีของตน ที่ถูกท้าวแมนสวงพระบิดาของพระลอฆ่าตายในสนามรบ แต่ท้าวพิชัยพิษณุกรปฏิเสธ เจ้าย่าจึงแอบอ้างรับสั่งของพระองค์ บอกให้ทหารลอบฆ่าพระลอเสีย โดยกำชับให้ดำเนินการในทางลับ ปรากฏว่าทั้งหมดได้ต่อสู้กับทหารอย่างทรหด นายแก้วนายขวัญ นางรื่น นางโรย พระพี่เลี้ยงของทั้งสองฝ่ายสู้จนตัวตายไปก่อน ส่วนพระลอกับพระเพื่อนพระแพงก็ถูกทหารยิงธนูใส่จนตายในลักษณะพิงกัน กว่าท้าวพิชัยพิษณุกรจะทราบเรื่องทั้งหมดก็กลายเป็นศพไปเสียแล้ว จึงมีรับสั่งให้ประหารทหารที่ก่อเหตุทั้งหมด ตลอดจนเจ้าย่าผู้เป็นต้นเรื่องให้ตกตายตามกัน จากนั้นก็ได้จัดการพระศพของพระลอและพระธิดาอย่างสมพระเกียรติ รวมถึงส่งทูตนำสารไปถวายแต่พระนางบุญเหลือ พระชนนีของพระลอ ซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งสองเมืองต่างก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันต่อมา จบเรื่องของพระลอแล้วค่ะ เรื่องนี้หากจะบอกว่าใครผิดใครถูกก็คงยากจะชี้ชัด เพราะต่างก็มีเหตุผลและอารมณ์ของมนุษย์ปุถุชน อย่างเจ้าย่าที่อยากจะเอาชีวิตพระลอ ก็ด้วยเป็นลูกศัตรูที่ฆ่าสามีตน จึงแค้นเคืองและนึกถึงแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจของตนมากกว่าจะเห็นแก่บ้านเมืองและลูกหลาน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะท้าวพิชัยพิษณุกรก็มิได้เป็นลูกแท้ๆของพระนาง เลยมีเมตตาต่อพระเพื่อนพระแพงหลานสาวน้อยไปด้วย เพราะหากมีน้ำใจสักนิดคงไม่สั่งทหารไปล้อมฆ่าทั้งๆที่หลานสาวก็อยู่ที่นั้นด้วย ส่วนพระเพื่อนพระแพงที่หลงไหลได้ปลื้มกับรูปโฉมของพระลอ เพียงแค่ได้ยินคำเล่าลือ ส่วนหนึ่งก็คงเพราะอยู่ในวัยแรกรุ่นที่มีอารมณ์อ่อนไหว หลงสิ่งสวยงามได้ง่าย อย่าว่าแต่สมัยก่อนเลย สมัยนี้ก็มีให้เห็นเหมือนกัน ใช่หรือเปล่าคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการหลงรูปของพระเพื่อนพระแพง จนต้องใช้เสน่ห์เล่ห์กล และทำให้คนอื่นต้องทุกข์ใจและพลัดพรากจากกัน ก็มิใช่สิ่งที่ควรกระทำ จริงๆแล้วต้องโทษนางรื่นนางโรยพี่เลี้ยง ซึ่งควรจะช่วยชี้แนะ มิใช่เห็นใจและชักจูงกันไปในทางที่ผิด จนดึงทุกคนมากลายเป็นเหยื่อแค้นของเจ้าย่า และต่างต้องพบจุดจบอย่างเวทนาในที่สุด